ต่อจากคลิปที่แล้วเป็นทางเดินไปบ่อน้ำร้อนที่ใช้สำหรับต้มไข่ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ก็ไม่ไกลไม่ใกล้ ไม่ใกล้ไม่ไกล สองข้างทางก็จะเป็นป่าแล้วก็เป็นทางเดินขึ้นไปนิดนึง ทางเดินสะดวกสบาย มีบันไดเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมาถึงจุดบ่อน้ำร้อนที่ใช้สำหรับต้มไข่ ซึ่งบ่อนี้ความร้อนจะค่อนข้างร้อนมากประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศา มีไม้สำหรับเสียบ ซึ่งไข่เราก็ซื้อมาแล้วเป็นตะกร้าไข่ เอาไม้ไผ่แขวนแล้วก็เอาลงไปต้ม ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที ไข่ก็จะสุก แล้วก็เอามากิน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆไข่ เราอยากได้ไข่ยางมะตูม ไข่แบบสุกเลย อ่า ก็เขาจะมีบอกไว้ อันนี้เป็นน้ำพุที่เดือดผุดออกมาจากใต้ดิน ซึ่งจะร้อนมาก ห้ามเดินลงไปเด็ดขาด ไม่งั้นตัวพอง แล้วก็นั่งอยู่ริมๆ แล้วก็เอาไข่หยอดลงไปต้ม น้ำพุร้อนนี้จะไม่มีวันหมด จะเดือดอยู่ตลอด หลังจากที่ต้มไข่นั่งกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมเดินทางกลับ แวะไปที่น้ำตกหมอกฟ้า ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางผ่านเหมือนกัน น้ำตกหมอกฟ้า เสียค่าเข้า ยี่สิบบาทต่อคน ไม่แน่ใจ น้ำตกนี้ก็น้ำยังไม่มากเท่าไหร่ ทางเดินเข้าไปก็ค่อนข้างจะไกลประมาณ ห้าร้อย เมตรได้ ถึงจะถึงน้ำตก อืม ไกลพอสมควร แต่เผอิญเป็นทางผ่าน ก็เลยต้องแวะซะหน่อย ไหนๆจะมาทั้งทีละ คงไม่ได้มาอีกนาน แต่เรามาช่วงหน้าหนาวน้ำก็จะไม่เยอะ น้ำก็เป็นน้ำตกไหลตามริมทางมาไม่เยอะเท่าไหร่ คนมาเที่ยวก็น้อย ก็เห็นมีชาวต่างชาติอยู่คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกัน แล้วก็เป็นพวกคนในพื้นที่มาเที่ยวมาถ่ายรูป ดูไปแล้วกัน น้ำตกหมอกฟ้าก็จะเป็นน้ำตกตกจากที่สูงมา ก็สวยทีเดียว เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าน้ำ มันก็เลยดูไม่เยอะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆน้ำตก จริงๆแล้วมีทางเดินขึ้นอีก เดินขึ้นไปอีก เป็นผาหน้าคน แล้วก็เป็นบริเวณที่ว่าเดินศึกษาธรรมชาติ ถ้ามีเวลาก็สามารถเดินขึ้นไปได้ แต่ค่อนข้างจะสูงชัน เราก็ไม่ไปดีกว่า แค่ถ่ายรูปดูน้ำตก แค่นี้ก็พอละ มีนักท่องเที่ยวไม่กี่คน ถ้าดูไปเรื่อยๆ หลังจากถ่ายภาพอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทาง กลับ อันนี้เตรียมกลับสู่เชียงใหม่ ก็จะอยู่ระหว่างทางถนน เป็นร้านคาเฟ่เครื่องบิน ก็เลยแวะถ่ายรูปซะหน่อยหนึ่ง ก็หากเราจะไปซื้อขึ้นเครื่องบินไปซื้อกาแฟเนี่ย ก็เสียค่าบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็เอาบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยขึ้นไปแลกกาแฟและนั่งกินด้านบนได้ แต่เผอิญ ไม่หิวยังไม่ค่อยอยากก็เลยไม่ได้ขึ้นไป เพียงก็ได้แต่ถ่ายรูปด้านนอกเท่านั้น อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆคาเฟ่เครื่องบิน ใครมาส่วนใหญ่ก็จะมาแวะกินกาแฟกัน แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะโอเคหรือเปล่า อืม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี่ก็รวมทั้งกาแฟทั้งค่าขึ้นเครื่องบิน บำรุงสถานที่ อันนี้ก็จะเป็นรายการเครื่องดื่มต่างๆ แอร์ไดมอนด์ โฮเทล เชียงใหม่ ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ก็จะผ่านจุดนี้ พอเรามาถึงเชียงใหม่แล้วเราก็ เข้าที่พักก่อนเลย ที่พักตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆ สถานีรถไฟห่างสถานีจากจากสถานีรถไฟก็ประมาณ แปดร้อย อันนี้เราจองไว้ล่วงหน้าก่อน เป็น อีเดน อีเดนรีสอร์ท ห้องพักถือว่าโอเคเลย สะอาดใหม่ ซึ่งเป็นห้องที่เพิ่งจะรีโนเวทใหม่ เป็นตึกหลายชั้น น่าจะเป็นคล้ายๆคอนโดมิเนียมแล้วมาปรับปรุง ห้องกว้างขวางมาก สะอาด ห้องน้ำสะอาด อันนี้ใครมาแนะนำเลย เขาเรียกสวนอีเดนรีสอร์ท ห้องพักคืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีแอร์พร้อม ก็เลยจองไว้สักสองคืน หลังจากที่จอง จองโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนเย็นก็ออกมากินข้าว มาที่หน้ามอเชียงใหม่ เพราะอาหารที่หน้ามอเชียงใหม่เนี่ยมีของมีอาหารขายเยอะแล้วก็ราคาถูก ก็ยอมรับว่าถูกจริงๆ เพราะเป็นร้านอาหารที่ส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษามาซื้อกินกัน อย่างที่กินกันเนี่ยข้าวผัดทะเลจานละห้าสิบบาทเอง ถูกมาก แล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็ไปเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปอง จากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ไปประมาณห้าสิบกว่ากิโล อ่า ก็จะไปถึงหมู่บ้านแม่กำปอง แม่กำปองก็ไปส่วนใหญ่คนก็เป็นนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูป ไปชักรูป สวยงาม เป็นหมู่บ้านเก่าๆ คล้ายๆหมู่บ้านฮิราวาโกะของที่ประเทศญี่ปุ่น ก็มีร้านกาแฟกาแฟ ก็ซื้อกาแฟบดมาให้พี่สาวด้วย ถุงละร้อยห้าสิบบาทแต่กลิ่นหอมมาก มีขายอาหงอาหาร พื้นเมือง เนี่ยตามที่เห็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็มีขาย แต่ทางมานี่โอ้โหค่อนข้างจะไกลมาก ค่อนข้างไกลมาก แต่ข้างในนี้ก็จะเป็นที่พักเยอะ เป็นรีสอร์ทเยอะ คนมาส่วนใหญ่ก็จะมานอนที่นี่ เลยจากหมู่บ้านแม่กำปองไปก็จะเป็นบ้านบ้านกาแฟ บ้านต้นไม้กาแฟ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าทางเห็นเขาบอกว่าฝนตกทางไปลำบาก ก็ไม่แนะนำให้ไป เราก็อยู่ถ่ายรูปแถวนี้แหละ ตรงก๋วยเตี๋ยว ถ่ายรูป คนนักท่องเที่ยวก็มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้บริเวณรอบๆหมู่บ้านแม่กำปอง ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ บ้านแม่กำปอง ก็สร้างเป็นแบบมาเรียกบ้าน ลักษณะสร้างการสร้างก็จะเหมือนพวกบ้านในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีประดิษฐ์ประดอยให้มันดูสวยงามหลังจากในหมู่บ้านแม่กำปองก็จะมีโต๊ะมีบ้านต้นไม้ ซึ่งเราก็มาจอดแวะซื้อกาแฟซื้อชามานั่งกิน อันนี้ก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปแล้วก็ทำเป็นราวสะพานอยู่บนต้นไม้ ร้านกาแฟก็ขายอยู่บนต้นไม้แล้วก็เป็นราวสะพานพาดไปพาดมาเราก็ไปนั่งซื้อกาแฟไปนั่งกินแล้วก็ชมวิวบริเวณรอบๆหมู่บ้านรอบๆได้ ส่วนอันนี้ก็ถือว่าสวยงาม กาแฟชาก็แก้วละหกสิบบาท ห้าสิบบาท อันนี้ร้านคาเฟ่ต้นไม้ แล้วก็เป็นที่พักด้วย อันนี้ก็สวยงาม คนก็จะต้องมาแวะมาเดินบนสะพาน ถ่ายรูป บ้านต้นไม้พลาดไม่ได้ ใครมาก็ต้องถ่ายรูปมาชิมกาแฟ อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้แม่กำปองแต่ที่พักราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ถามเขา แล้วแค่มานั่งกินกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเดียว กาแฟชาก็รสชาติโอเคอยู่ให้ดูบริเวณ รอบๆ นั่งกินกาแฟแล้วก็มองวิวทิวทัศน์ไปด้วย สวยงาม เพลิดเพลินเจริญตาเจริญใจ เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างยิ่ง อันนี้ก็เป็นร้านขายของฝากหมู่บ้านแม่กำปอง นี่กาแฟที่เราซื้อมาเป็นกาแฟแม่กำปอง แท้เลยกลิ่นหอมมาก ซองละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เลยซื้อมาให้พี่สาวสามซอง กาแฟหอมมาก หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางมาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนอีกที่หนึ่ง ไม่เคยจำชื่อได้สักที่ ดูภาพเอาแล้วกัน บ่อน้ำพุร้อนอันนี้ก็มาใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ซื้อไข่มาต้ม แล้วก็มีสระให้ลงไปเล่นน้ำได้ เสียค่าลงสระด้วย แต่ดูแววแล้วน้ำถ้าจะร้อนมาก ไม่เอาดีกว่า แค่ซื้อไข่ อ๋อ ชื่อน้ำพุร้อนดอยสะเก็ด เออ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด เราก็ซื้อไข่มาต้มนั่งกินแล้วก็แช่เท้าฟรี อันนี้เป็นลานสำหรับให้นั่งแช่ แช่น้ำแร่โดยใช้เท้าแช่ฟรี แต่ใครจะทำบุญก็จะมีตู้ให้เราหยอดเหรียญ อันนี้ก็เป็นราคาค่าใช้สถานที่ลงสระน้ำร้อนน้ำแร่ใครจะแช่ก็มาชำระเงินตรงนี้นะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าลงไปแช่ได้ เห็นเขาบอกว่าวันธรรมดาคนจะน้อยมาก แต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนแน่นที่นั่งแทบจะไม่มีเลยตรงที่แช่เท้า อันนี้เป็นบ่อสำหรับลงไปแช่ บ่อน้ำร้อนดอยสะเก็ด หลังจากที่กลับจากบ่อน้ำร้อนดอยสะเก็ดแล้วเราก็แวะขากลับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ก็จะผ่านเขื่อน ก็แวะเข้ามาในเขื่อน เขื่อนอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องคอย เดี๋ยวต้องดูถ่ายเอาไว้ จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่เคยจำได้สักที่ สวยงามมาก เขื่อนในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า